สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับผมวันนี้วันที่ 8 กันยายน 2564 นะก็ต้องบอกว่านะครับมาพูดคุยกันเหมือนเดิมครับในส่วนของ 19 จังหวัดตามที่หลายท่านติดตามข่าวสารว่าเมื่อวานนี้นะครับวันที่ 7 กันยายนเนี่ยนะก็ต้องบอกว่าเป็นวันแรกที่เริ่มมีการเปิดให้ท่านเนี่ยนะทำการตรวจสอบสิทธินะครับก็ต้องบอกว่านะครับ3จังหวัดกลุ่มที่2ใช่ไหมครับที่มีการสมัครและก็ชำระเงินตั้งแต่วันที่1ถึง24 สิงหาคมเนี่ยนะครับผมก็สามารถดำเนินการนะครับในการตรวจสอบสิทธิ์ได้รวมไปถึง16จังหวัดล่าสุดนะครับที่มีการสมัครแล้วก็ชำระเงินตั้งแต่วันที่4นะครับถึงวันที่24 สิงหาคมเนี่ยก็นะครับเริ่มดำเนินการในการตรวจสอบสิทธิ์ได้นะครับเมื่อวานแล้วก็วันนี้ซึ่งก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับสถานะหลายท่านก็ต้องบอกว่าแสดงความดีใจด้วยนะเวลาเราเข้าไปในเว็บไซต์นะครับของประกันสังคมนะครับเวลาเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็มีนะครับในส่วนของการตรวจสอบไม่ยากนะครับตามที่เราเคยแบ่งปันไปแล้วนะครับเข้าในเรื่องของการตรวจสอบเงินเยียวยาของผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับแล้วก็ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักใช่ไหมครับแล้วก็ใส่ในส่วนของรหัสภาพที่เป็นเลขนะฮะเมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับกดค้นหาก็จะมาปรากฏนะครับซึ่งก็ชัดเจนนะใครที่ได้รับสิทธิ์นะครับก็ขึ้นนะในส่วนของขีดถูกสีเขียวนะครับเขียนกำกับว่าได้รับสิทธิ์นะครับสิ่งสำคัญนะครับต่อจากข้อความนะฮะใหญ่ๆตรงนี้เนี่ยนะครับที่เป็นข้อความสีเขียวเนี่ยนะฮะก็คือว่า ขอให้ท่านดำเนินการครับเปิดใช้พร้อมเพย์โดยผูกบัญชีธนาคารกับเลขประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยสำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประชาชนเท่านั้นอันนี้ก็ชัดเจนนะครับสิ่งที่อยู่ด้านล่างสุดนะครับก็บอกว่าข้อมูลณวันที่ 7 กันยายน 2564 นั่นก็หมายความว่านะครับข้อมูลเนี่ยอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะยังไงใครก็ทยอยนะครับผมนะทยอยอัปเดตกันนะครับส่วนใครที่ตรวจสอบแล้วนะครับได้รับสิทธิ์นะตามที่เราแบ่งปันนะในล่าสุดประมาณนี้เนี่ยก็ลองมาอัปเดตกันนะครับก็ขอแสดงความดีใจแล้วก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องบอกว่ายังตรวจสอบแล้วเนี่ยนะฮะอาจจะยังไม่ได้รับสิทธิ์หรือรอนะครับระบบต่างๆเดี๋ยวมาแบ่งปันกันว่าท่านตรวจสอบสิทธิ์แล้วมันขึ้นแบบไหนอย่างไรนะสิ่งที่จะต้องทำต่อหลังจากที่เรานะครับได้สถานะเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้วนะครับก็ต้องดำเนินการในเรื่องของการผูกบัญชีพร้อมเพย์นะอันนี้ก็สำคัญนะครับในเรื่องของการผูกบัญชีพร้อมเพย์เนี่ยโหก็ต้องบอกว่า ในรูปแบบของนะไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันก็ดีหรือจะไปทำการผูกนะครับในส่วนของตัวตู้หน้าตู้ ATM ก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามายกตัวอย่างให้กับทุกท่านได้เห็นภาพกันนี้ว่า การผูกบัญชีพร้อมเพย์เนี่ยนะครับในส่วนของธนาคารต่างๆนะขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับสัก 2-3 ธนาคารเป็นแนวทางให้กับท่านได้ลองตรวจสอบตรวจเช็คดูนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับของกสิกรไทยท่านสามารถนะครับเข้าสู่แอปพลิเคชันที่เรียกว่า K Plus นะครับใครที่มีแอป mobile ของกสิกรไทยก็จะมี K Plus เป็นแอปพลิเคชันในเรื่องของการทำธุรกรรมการเงินนะครับก็เข้าไปแอปพลิเคชันนะครับใส่รหัสเรียบร้อยจากนั้นก็เข้าสู่บัญชีเลือกบริการอื่นๆนะครับขั้นตอนที่2เสร็จแล้วนะครับให้เราเลือกคำว่าพร้อมเพย์นะครับตามด้วยเลือกลงทะเบียนนะครับหรือแก้ไขนะครับแล้วก็มาสู่ขั้นตอนที่ว่าลงทะเบียนด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนซึ่งก็ต้องบอกว่านะครับจริงๆมันมีด้วยหมายเลขโทรศัพท์มือถือด้วยท่านจะต้องมาเลือกเป็นอะไรครับการลงทะเบียนโดยการผูกบัญชีพร้อมเพย์นะครับแบบบัตรประชาชนเท่านั้นอันนี้สำคัญนะท่านลองตรวจสอบดูดีๆนะครับเสร็จแล้วนะครับเมื่อเราเลือกนะว่าลงทะเบียนบัตรประชาชนเขาก็จะให้ท่านกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักของท่านเนี่ยนะครับแล้วก็เลือกบัญชีนะครับกดยอมรับเงื่อนไขแล้วก็ยืนยันก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับหน้าจอแสดงผลว่าลงทะเบียนสำเร็จแล้วนี่คือประมาณ7ขั้นตอนเท่านั้นเองในส่วนของนะครับใครที่มีแอป mobile ของธนาคารกสิกรไทยนั่นคือแอปพลิเคชัน K Plus นั่นเองทำตามประมาณนี้ลองศึกษาข้อมูลดูนะครับช้าๆดูนะครับติดปัญหาอะไรก็พิมพ์มาแบ่งปันกันได้ก็ยินดีที่จะหาข้อมูลให้ท่านนะครับได้รับทราบข้อมูลกันนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของธนาคารไทยพาณิชย์ใครที่มีแอปพลิเคชันนะครับ Mobile Banking ของไทยพาณิชย์เนี่ยนะครับก็จะเป็นแอปของ SCB Easy นะก็เข้าไปดูนะครับเวลาเราเข้าไปเนี่ยนะครับขั้นตอนแรกก็เข้าไปที่แอป SCB Easy นี่แหละนะครับเสร็จแล้วตามด้วยนะขั้นตอนต่อมาคือเลือกเมนูสมัครพร้อมเพย์นะครับแล้วก็ตามด้วยการยอมรับเงื่อนไขแล้วก็กดถัดไปเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะให้ท่านเลือกนะว่าท่านจะผูกบัญชีด้วยอะไรเราก็จะต้องเลือกนะครับเป็นรูปแบบของบัตรประชาชนนะอันนี้คือที่สิ่งที่เราต้องการแล้วก็นะเงินเยียวยาก็จะต้องผูกด้วยนะครับเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับเสร็จแล้วนะครับจะเลือกบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์นะครับแล้วก็กดอะไรครับผูกบัญชีแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการผูกบัญชีสำเร็จครับก็กดเสร็จนะครับอันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในส่วนของแอปพลิเคชัน mobile ของ SCB Easy ของธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับต่อมานะครับมาดูในเรื่องของแอปพลิเคชันของธนาคารกรุงไทยบ้างซึ่งก็จะเป็นแอปของกรุงไทย Next นะครับซึ่งก็เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับท่านก็เข้าไปที่แอปกรุงไทย Next เลือกบริการธนาคารตามด้วยนะครับบริการพร้อมเพย์นะครับเสร็จแล้วเลือกบัญชีด้วยการผูกพร้อมเพย์นะครับก็จะเลือกนะครับเลขประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็ยืนยันข้อมูลประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็น6ขั้นตอนของแอปพลิเคชันนะของธนาคารกรุงไทยเรียกว่ากรุงไทย Next นั่นเองนะครับก็ถือว่าลองดูข้อมูลกันนะครับต่อมาครับเรามาดูในส่วนของแอปพลิเคชันของธนาคารกรุงเทพกันบ้างนะครับในส่วนของธนาคารกรุงเทพเนี่ยนะครับเขาก็จะมีแอปชื่อว่าบัวหลวง M Banking นะครับนะนั่นคือในส่วนของแอป Mobile Banking ของเขาเราก็เลือกครับขั้นตอนแรกก็คือบัวหลวง M Banking เสร็จแล้วตามด้วยการเพิ่มหรือเลือกพร้อมเพย์นะครับ เสร็จแล้วครับก็ระบุรหัสผ่าน 6 หลักหรือใช้นะครับในเรื่องของการทัชสกรีนนะครับหรือการใส่ก็แล้วแต่นะครับผมนะก็ดำเนินการตามที่เราตั้งไว้นะครับถ้าสมมุติว่าเป็นในเรื่องของเลขรหัสผ่าน 6 หลักท่านก็ใส่ไปปกตินะครับนั่นคือขั้นตอนนะเสร็จแล้วครับเราก็จะเลือกลงทะเบียนนะครับตามด้วยให้เราอ่านเงื่อนไขนะในการใช้บริการแล้วก็กดยอมรับถูกไหมครับเสร็จแล้วเลือกประเภทการลงทะเบียนนะครับเลือกระบุเลขประจำตัวประชาชนจากนั้นกดต่อไปเสร็จแล้วนะครับมาสู่ขั้นตอนนะครับให้เราเลือกบัญชีที่ใช้รับเงินกดต่อไปตามด้วยครับกดเลือกเปิดใช้บริการเตือนเพื่อจ่ายเพื่อส่งรับข้อความแจ้งเตือนผ่านพร้อมเพย์นะครับช่วยโอนเงินให้สะดวกแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับเสร็จแล้วครับยืนยันเบอร์มือถือระบุรหัสครั้งเดียวครับก็คือเลข OTP หากเลือกลงทะเบียนด้วยเบอร์มือถือนะแต่ว่าเราเนี่ยนะครับดำเนินการอะไรครับเลือกในส่วนของรูปแบบบัตรประชาชนอันนี้เลือกให้ถูกต้องนะเราจะไม่ได้เลือกนะครับในเรื่องของผูกกับเลขเบอร์มือถือนะครับ เสร็จแล้วครับก็มาสู่ในเรื่องของการตรวจสอบรายละเอียดการลงทะเบียนให้ถูกต้องแล้วก็กดยืนยันนะครับตามด้วยขั้นตอนสุดท้ายก็จะสู่ในเรื่องของการลงทะเบียนสำเร็จนะนี่ก็เป็นขั้นตอนของบัวหลวง M-Banking นะครับโดยธนาคารกรุงเทพก็จะมีขั้นตอนที่เขาเรียกว่ายาวนิดนึงนะแต่ก็นะครับเราสามารถทำได้สบายอยู่แล้วนะฮะในเรื่องของวิธีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนนะครับต่อมาเราดูในเรื่องของออมสินบ้างนะครับในส่วนของออมสินเนี่ยซึ่งจะมีแอปพลิเคชันที่เรียกว่า MyMo นะซึ่งต้องบอกว่าเป็นแอปพลิเคชันนะครับทางด้านของการทำธุรกรรมการเงินของธนาคารออมสินอยู่แล้วนะครับ MyMo ท่านก็เข้าสู่ในเรื่องของแอป MyMo ก็กดเข้าไปเลยนะครับเสร็จแล้วกดที่ปุ่มนะ3ขีดด้านซ้ายบนนะครับของหน้าจอเนี่ยนะครับมันก็จะมีขีดนะครับด้านซ้ายด้านบนอยู่ท่านก็กดเลยเสร็จแล้วครับมาสู่ในเรื่องของการเลื่อนนะครับลงมาแล้วก็จะเลือกเมนู GSB พร้อมเพย์นะครับนะไปช้าๆดูดีๆกดปุ่มลงทะเบียนแล้วก็ยอมรับข้อตกลงนะครับเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนสำคัญครับท่านจะต้องเลือกผูกกับเลขบัตรประชาชนนะอันนี้สำคัญนะครับเมื่อเราเลือกเรียบร้อยก็จะเลือกบัญชีที่ต้องการผูกพร้อมเพย์นะครับผมนะขั้นตอนประมาณนี้ในส่วนของแอปพลิเคชัน MyMo ของธนาคารออมสินนะครับนะครับมาดูธนาคารกรุงศรีบ้างนะครับในส่วนของธนาคารกรุงศรีเนี่ยนะครับขั้นตอนแรกที่เราจะต้องเข้าก็คือจะมีแอปพลิเคชัน mobile เขาด้วยก็คือกรุงศรีเลยนะครับท่านก็เข้าไปกดแอปกรุงศรีนะครับตามด้วยเลือกกรุงศรีพร้อมเพย์นะครับเสร็จแล้วลงทะเบียนนะเมื่อเลือกลงทะเบียนแล้วนะครับก็ระบบจะดึงนะครับหมายเลขบัตรประชาชนหรือเบอร์มือถือครับที่ผูกนะผู้ใช้งานนั้นๆขึ้นมาแสดงครับเพื่อใช้สำหรับผูกบัญชีแล้วก็เลือกดำเนินการต่อไปในขั้นตอนนี้สำคัญครับให้ท่านนะครับเลือกระบบที่แสดงมาเนี่ยนะครับเป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเสร็จแล้วก็กดดำเนินการตามด้วยในการตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำการกดยืนยันครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นในส่วนของธนาคารกรุงศรีมีประมาณนี้นะครับในแอปกรุงศรีนะครับ ต่อไปนะครับมาดูในเรื่องของ TTB นะครับก็คือธนาคาร TMB ธนาชาติ จะเป็นแอปพลิเคชันชื่อว่า TTB Touch นะครับนั่นคือในเรื่องของแอปพลิเคชันของเขานะครับพอเราเข้าในส่วนของแอป TTB Touch แล้วก็จะมาสู่นะครับในการกดปุ่มเมนูซ้ายมือบนนะครับอันนี้ก็ต้องกดนะตั้งค่าแล้วก็กดบริการพร้อมเพย์นะครับอันนี้ก็คือลักษณะนะครับก็ดูเลยฮะมุมซ้ายมือด้านบนนะเสร็จแล้วนะครับเราก็จะกดถัดไปเพื่อลงทะเบียนนะครับตามด้วยนะครับกดปุ่มเปิดนะเบอร์โทรศัพท์มือถือแล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับก็เน้นนะในเรื่องของเลขบัตรประจำตัวประชาชนเสร็จแล้วก็กดถัดไปเขามีวงเล็บนิดนึงนะครับกรณีที่เรามีนะครับหมายเลขใดหมายเลขหนึ่งนะที่มีการผูกกับบัญชีอื่นแล้วเนี่ยนะครับจะต้องไปทำการยกเลิกที่ธนาคารของบัญชีนั้นๆเสียก่อน ถึงจะสามารถสมัครได้นะครับอันนี้ก็เป็นหมายเหตุในส่วนของ TMB ธนาชาตินะเมื่อเสร็จแล้วนะครับเลือกบัญชีที่ต้องการผูกเพื่อรับเงินโอนนะอันนี้ก็เราก็เลือกเลยก็เป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเสร็จแล้วนะครับถ้าเป็นเบอร์มือถือก็จะให้ใส่รหัส OTP นะครับที่รับส่ง SMS นะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับระบบก็จะแสดงการทำรายการสำเร็จเสร็จสิ้นประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นลักษณะของแอปพลิเคชัน TTB Touch นะครับของธนาคารนะครับ TMB ธนาชาตินั่นเองนะครับก็ประมาณแบบนี้นะเดี๋ยวยังไงผมอาจจะทิ้งในส่วนของตัวอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคาร Land and House นะครับท่านสามารถดูได้นะฮะก็คือ LH นะครับก็ลองดูขั้นตอนวิธีการนะครับว่ามันมีกระบวนการวิธีการผูกบัญชีพร้อมเพย์เนี่ยนะครับรูปแบบไหนอย่างไรนะครับก็ลองดูนะครับในส่วนของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยก็มีขั้นตอนอยู่นะถ้าใครทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์ผ่านตู้ ATM นะครับธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยก็มีขั้นตอนแบ่งปันให้ท่านอย่างละเอียดเช่นเดียวกันสามารถที่จะดูประกอบนะแล้วก็ดำเนินการทำตามแต่ละขั้นตอนได้อย่างง่ายแล้วก็ละเอียดเลยทีเดียวนะครับผมก็ลองดูนะลองดูนะครับต่อมาครับในเรื่องของธนาคาร CMB ไทยนะครับผมก็มีรูปแบบวิธีการไกด์ไลน์เช่นเดียวกันว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับผมนะก็ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับรวมไปถึงธนาคารเพื่อการเกษตรและก็ธกส.นะจะต้องมีการลงทะเบียนนะครับแบบไหนอย่างไรใช้นะครับหลักฐานอะไรบ้างก็สามารถที่จะลองดูตรวจสอบได้เช่นเดียวกันครับหรือจะเป็นธนาคารไทยเครดิตนะครับก็จะบอกเหมือนกันว่าการสมัครพร้อมเพย์กับสาขาเราจะต้องเตรียมเอกสารสำคัญอะไรบ้างนะครับเพื่อจะดำเนินการผูกได้นะครับขึ้นอยู่ว่าท่านมีธนาคารอะไรนะก็ลองดูนะครับประกอบกันนะครับรวมไปถึงนะครับธนาคาร UOB ด้วยนะก็ว่ากันไปนะครับสมัครพร้อมเพย์ผ่าน3ช่องทางใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นสาขาธนาคารนะครับหรือที่ก็จะบ่งชี้รายละเอียดนะท่านลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะอันนี้ก็เป็นธนาคาร UOB นะครับหรือจะเป็นนะครับธนาคารทิสโก้นะครับก็ลองดูนะครับก็มีในเรื่องของรายละเอียดเช่นเดียวกันนะครับจริงๆก็เยอะแยะหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของการผูกพร้อมเพย์เพื่อจะรับเงินเยียวยานะครับรอบใหม่นั่นคือกลุ่ม19จังหวัดที่เราเน้นย้ำไป สำหรับใครที่ตรวจสอบแล้วก็ได้รับสิทธิ์ก็สิ่งที่แนะนำก็ชัดเจนฮะในเรื่องของการผูกบัญชีพร้อมเพย์นะครับก็มีลักษณะประมาณแบบนี้ให้กับท่านได้รับทราบข้อมูลกันครับประมาณวันที่15ถ้าไม่มีการเลื่อนนะครับหรือนะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆก็จะได้รับเงินนะครับ 5,000 บาทในส่วนของมาตรา 40 19 จังหวัดตามที่กรอบระยะเวลาที่ประกันสังคมแจ้งไว้นะครับนะก็ประมาณนี้ยังไงก็ลองตรวจสอบดูนะครับขึ้นสถานะแบบไหนมาเล่าสู่กันฟังแบ่งปันกันใต้คลิปนี้ได้ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวครับยังไงเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้ท่านได้รับสิทธิ์กันทุกๆคนนะครับสิทธิ์ยังไม่เปลี่ยนก็ลองดูครับก่อนที่เราจะมาทำการตรวจสอบได้อย่างที่แจ้งไปนะท่านจะต้องดูก่อนว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ประกันตนแล้วหรือยังนะครับเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 40 แล้วหรือยังถ้าเป็นแล้วท่านถึงมาทำการใดครับตรวจสอบสิทธิ์นะครับตามขั้นตอนที่เราแบ่งปันขั้นต้นสถานะก็จะมาปรากฏว่าท่านได้รับสิทธิ์แบบนี้นะเอาละก็ถือว่าเป็นการอัปเดตประมาณนี้ก่อนนะขอให้ท่านโชคดีทุกๆคนนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องลำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ